ในอดีตกาล ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งริมทะเล ไม่ห่างจากกรุงพาราณสีมากนัก มีดงตาลแห่งหนึ่ง มีต้นมะตูมขึ้นปะปนอยู่ กระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ได้อาศัยใบตาลแห้งเป็นที่พักอาศัยอยู่เสมอ
ออกไปหาอาหารกินดีกว่า ฮึ่มฮึ่มกินให้หมดเลย
นี่เธอค่อยๆกินก็ได้
พวกเรามาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณนี้กันเถอะ
เอาสิ
อิ่มละ ไม่เอาละ ฉันไปนอนดีกว่า
ดูสิ กินแล้วก็นอนขี้เกียจจังเลย
โอ้ย อิ่มจังเลย
กระต่ายน้อยกินอิ่มแล้ว ก็หลบไปนอนใต้ใบตาลแห้ง ด้วยความไม่รู้จักประมาณในการกิน จึงคิดฟุ้งซ่านไปว่า
ถ้าหากแผ่นดินถล่มเราจะหนีไปทางไหนดีนะ ช่วยด้วยแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มพวกเราหนีแล้ว ฝันไปเลยเนี่ย แค่ความฝันนอนต่อดีกว่า
ขณะที่กระต่ายนอนหลับอยู่นั้น ผลมะตูมลูกหนึ่งก็ได้ตกลงมา กระต่ายน้อยไม่ทันตั้งสติ ตรองหาเหตุผลใดๆ แล้วก็พุ่งสุดตัวไปข้างหน้า แล้วร้องตะโกนลั่น
ช่วยด้วยแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่ม
กระต่ายตัวอื่นๆเมื่อได้ยินเสียงร้องว่าแผ่นดินถล่มก็เชื่อทันที
อะไรนะแผ่นดินถล่ม นี่ดูเจ้ากระต่ายฝูงนั้นสิมันกำลังวิ่งมาหาเรา
เจ้ากระต่ายเอ้ยไม่รู้หรือว่ากำลังวิ่งมาหาความตาย
<laughs>
เฮ้ย เมื่อกี้มันว่าอะไรนะ
โอ้ยมันว่าแผ่นดินถล่มนะ
ด้วยแผ่นดินถล่ม